จะทำแหนมหน่อไม้นะคะนี่ อันดับแรกเขาก็จะมาบีบน้ำออกอันนี้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้เผาแล้วเขาเอาไปต้มให้มันจืดนะนี่เขากลับมาบีบน้ำออกให้หมด เออเวลายกยกช้าๆเคลื่อนไหวช้าๆนี่บีบน้ำออกให้หมดแล้วเขาค่อยติดกันมันยังค่อยปิ่น ถ้าบีบน้ำออกว่าเบิดมันบ่ปิ่นมันเป็นน้ำโอ้ มันเจ้มจนนะ ที่จริงต้องบีบออกแล้วตั้งของไว้โดนๆ อันนี้เราไม่มีเวลานี่บีบน้ำออกให้เบิดเลยจ้ะ อันนี้ก็จะใส่ถุงมือนี่มือทาเล็บ <laughs> ที่จริงว่าต้องใส่ถุงมือแต่ว่า มือทาเล็บ ก็เลยแค่นี้บีบ อ่าบีบ นี่บีบออกแล้วประเทศจะผสมบีบเสร็จก็จะผสม ได้ละ โอ้ย นี่วันนี้สวัสดีค่ะเกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำแหนมหน่อไม้ นี่ วัตถุดิบของเราก็จะมีหน่อไม้เป็นเส้นอันนี้ เผาเสร็จแล้วแล้วก็เอามาไอ้ เฮ็ดเป็นเส้นแล้วก็เอามา ต้มให้จืดนะคะแล้วก็มาบีบน้ำออกให้สะเด็ดน้ำแล้วที่เราก็จะใส่ส่วนผสมส่วนผสมของเราก็มีแค่นี้ นี่ส่วนผสมของเราก็มีแค่นี้นะคะ อ่ะอย่ามาไว้ไกลได้อ่ะส่วนผสมก็มีข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวแบบนึ่งสุกแล้วเราไปใส่น้ำนิดนึงแล้วก็มีเกลือ มีกระเทียมทุบนะคะแล้วก็มีน้ำตาลนิดนึง ที่เราก็จะมาผสมกัน กระเทียมเนี่ยใส่ไปได้เลยเพราะเราต้องการประมาณนี้แหละ ประมาณสองหัวนะคะอันนี้กระเทียมสองหัวนะ หน่อไม้นี่ครึ่งกิโลเนี่ยได้ชั่งน้ำหนักนี่ครึ่งกิโล เพราะว่าเขาบีบน้ำออกให้มันแห้งเนาะมาที่ในเกลือ เกลืออยู่เนี่ยแต่ประมาณสามช้อนนะคะเอาใส่แค่ช้อนเดียวนะคะ ใส่แค่ช้อนเดียวเกลือนี่ใส่หลายมันจะเค็ม <laughs> นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำตาลเป็นยังก็ใส่น้ำตาล ใส่ให้มันเปรี้ยวนะคะเบิ่งผ่านในจอเด้อ อย่าเบิ่งตาเป้าตาเป้าไม่ได้ภาพเบิ่งผ่านจอ เนี่ยมันจะใส่น้ำตาลน้ำตาลมันที่ให้ เปรี้ยวอร่อยได้นิ้วตีนตัวเองบ่นั่นน่ะ
บ่
อย่าไปได้นิ้วตีนตัวเองอ่าได้น้ำตาลนะคะแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวยังไม่ใส่นะคะ ได้ขยำอันนี้นิดนึงแล้วค่อยใส่ข้าวเหนียว ทีหลัง แล้วเฮาก็ซีมเบิ่งค่ะมันจางเฮาก็เติมเกลือได้นะคะ เฮาบ่อย่าฝ่าใส่เกลือหลายมันสิเค็ม ใส่เกลือพอไอเนี่ยแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยชิมดู ก็นวดที่จังอันเฮาเห็ดสมเนี่ย เนี่ยกดลงไปแล้วก็บีบนะคะกดลงไปแล้วก็บีบ เนี่ย เนี่ยไอ้ตั้งกล้องนี่จะจะฝึกตั้งกล้องนะ ขยำให้เข้ากันที่เนี่ยสุดท้ายเราก็ใส่อันนี้ ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่ใส่เยอะเขาบอกว่าหน่อไม้เปรี้ยวเร็วไม่ต้องใส่เยอะนะ ที่เตรียมไว้ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ไม่หมด ใส่ไม่หมดใส่นิดเดียวข้าวเหนียว ไม่ใส่เยอะเหมือนทำส้มเด้อ มาใส่หลายคือเห็ดแหนมเด้อพี่น้องอันนี้ นี่แหนมหน่อไม้แหนมหน่อไม้มันสุกแล้ว เนี่ยแต่ป่านนี้ยังอยากจะมีน้ำอยู่ ขยำจนมันได้เท่ากับชิมมึง เข้ากันแล้วเท่ากับชิมดูว่ามันรสชาติมันเป็นยังเค็มเกินไหม อืม ไม่เค็มหรอก พอดีพอดี อืม เสร็จแล้วจ้า อันนี้ผสมเสร็จแล้วมาที่มันจะห่อ ห่อใส่อัน ถุงพลาสติกดอกบ่ใส่ใบตองใส่ใบตองมันยาก <laughs> ห่อใส่ถุงพลาสติกเล็กๆนะคะเดี๋ยวไปเอาใบถุงมาห่อกัน ซิมเบิงเสียบอยู่ นี่ตอนนี้ขั้นตอนการห่อแล้วเนาะ อ่ะ จับกล้อง นี่หมุนที่บังกล้องอยู่ทางนี้ทางนี้จับไปหลายโลดเพราะว่ากล้องอยู่ทางนี้ นี่ ที่นี่เขาก็ห่อจากห่อส่งใดก็ห่อเขาอยากห่ออันแบบ พันออดหลอดไปเลยก็ได้นี่กดเข้าไปจริงๆบ่ล่ะ
อืม
เอากดตรงนี้เห็นแน่นๆนี่นี่ เห็นบ่
อืม
มันจะแน่นทั้งสองข้างที่เขาก็หมุนไป นี่ นี่ ก็จับขึ้นมาครับไปนิดนึงนี่ ที่ตรงนี้เขาก็พับเหลี่ยมมันนี่เห็นป่ะ
อืม
พับเหลี่ยมแค่นี้แค่นี้ หักม่านก็เป็นเหลี่ยมแต่ทางนี้เขาก็
เฮ็ดงามแต่ว่า
นี่ทางนี้เขาก็เฮ็ดด้วยกันก็พับด้วยกันตรงกันนี่เห็นไหม
เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อ อืม
พับตรงนี้เนี่ยเนี่ย เห็นปะ
อืม
สวยไหม อ่ะ
อืม
สวยแล้ว ตรงนี้ฮะถ้าบ่อยากเห็นอยู่อันนี้เขาก็ใส่กรรไกรตัด แค่นี้เขาก็ใส่เขาก็ใส่หนังยางหัด หัดที่เดียว เห็นไหม
อืม
สวยไหม
สวยสวย
เออนั่นแหละเนี่ยเขาอยากถ่ายรูปเขาก็เฮ็ดจังซี่เขาอยากถ่ายรูปเขาก็กดนี่
สวยมากกากเลย
นั่นก็สิถ่ายรูปไป
อืม
เห็นไหมน่ะ โอเคแล้วห่ออันต่อไป อ่าอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออนั่นแหละ นั่นแหละทำมุมก่อนอันนี้ด้านนี้ปล่อยออกมาทำมุมเออเดี๋ยวมันก็สวยนั่นน่ะ นั่นแหละ หัดหอหัดหอนั่นแหละพับออกไปบัดที่นี่นั่นแหละ นั่นแหละมันต้องเป็นแหลมๆเล็กน้อยยังสวยแต่จริงๆก็ใส่ได้กันนะ
อืม
อื เสร็จแล้วจ้าแหนม แหนมหน่อไม้นี่เสร็จแล้วค่ะนี่ห่อ อันล่องห่อใบตองเบิง ใบตองมีหน่อยห่อนอกนั้นเป็นถุง นี่ค่ะแหนมหน่อไม้หนึ่งกิโลได้หลายอยู่เด้เอ้ยครึ่งกิโล ได้หลายอยู่ เดี๋ยวรอดูรอชมตอนมันเป็นนะคะ ว่ามันจะแซ่บบ่ <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อฝากเบิ่งคลิป pa.d เนี่ยเด้อค่ะ มื้อนี้ pa.d เฮ็ดแหนมแหนมหน่อไม้หน่อไม้เรามีเยอะเราก็ทำแหนมบ้างซุปบ้างต้มบ้างเนาะอยู่นี่ก็มีเหลือนี่จะไปซุปนี่อันนี้จะซุป เดี๋ยวน้ำยานางใส่ซุปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแหนมค่ะ แหนมหน่อไม้